สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเด็กนะครับกะว่าจะมาอัดคลิปเมื่อวานนี้แหละแต่ไม่ว่างนะครับ ก็เลยมาอัดวันนี้นะครับ ก็ได้แค่เข้ามา login แล้วก็ออกจากเกมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ว่างว่ะไม่รู้เป็นหาอะไรนะแม่งติดธุระเยอะนะครับ ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอ login ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไม่เต็มเดือนนะครับ แต่ผมจะได้ของไม่ครบ21วันนะ โอเค ก็ วันเด็กครับ ก็ทางเซิร์ฟนะครับ หรือทางเกมเนี่ยอวตารเนี่ยเขาแจกนะครับ เนี่ย ขนมนะครับ ลูกอมแล้วก็หินนะครับโอ้โหโคตรดีเลย ดีจริงๆเลยอ๋อ คือถ้าเกิดจะแจกอยากได้แบบแจกปืนนะนี่ปืนก็มาว่ะ <laughs> ปืนม่วงก็ได้นะฮะแม่งเอากระเป๋าเต็มอีกโอ้โหเจริญรุ่งเรือง กล่องทองมาโอ้โหแจกกุญแจแค่นี้อย่าแจกเลยดีกว่า แจกประมาณ50กุญแจ30กุญแจก็ได้ไม่จนหรอกเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราเปิดกันครับว่าจะได้ของดีไม่ดีนะ อือหือ โอ้โหได้หาอะไรมาวะเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยเปิดต่อ2ดอกปะ อาจจะเอ้ยแม่งเอ้ยได้แค่นี้แหละ ตายละตายละ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลอง เห็นดูนะครับสีเหลือง สีเหลืองต้องมาแล้วนะจุดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะมาวะ เหลืองดิเหลืองดิ ไม่เหลืองว่ะแม่งไม่เป็นไรเอาละครับก็ วันเด็กนะครับมันก็ต้องมีคำขวัญใช่ป่ะทุกปีต้องมีแหละแล้ว ทุกคนลองสังเกตให้ดีนะคำขวัญของวันเด็กนะครับ มันจะสลับไปสลับมา มีความรู้คุณธรรมศึกษาเล่าเรียน อนาคตสู่อนาคตมันจะสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆผมลองแบบ ไปดูแบบ คำขวัญเก่าๆนะครับมันก็สลับไปสลับมาอย่างเช่นคำขวัญของปีนี้นะ2560นะครับ ใส่ใจศึกษา พาชาติมั่นคงว่ะเป็นไงจำได้ไงวะเนี่ย <laughs> ตามจริงมันต้องบอกอย่างนี้เต็มๆนะครับเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงต้องพูดอย่างนี้นะผม ตกหล่นไปนะครับคือเด็กไทยแค่นั้นเอง แล้วก็คำขวัญเมื่อปีที่แล้วนะครับเด็กเรียนหมั่นเพียร แล้วก็อะไรวะสู่อนาคตอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ละ เด็กเรียนหมั่นเพียร เรียนดีปะวะสู่อนาคต ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือเปล่าวะ เอ้ยไม่ใช่เด็ เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตเห็นว่ามันสลับไปสลับมาทุกคนลองไป search หาดูแล้วกันคำขวัญนะผมก็ไม่มั่นใจถ้าตรงไหนผิดหล่นไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันแต่เท่าที่ผมสังเกตมาหลายปีนะ มันสลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ยแต่มันก็เข้าคล้องจองนะเว้ยบางอันมันก็อาจคล้ายๆเหมือนกันบางอันก็ไม่เหมือนกันมันก็แล้วแต่เขาตั้งเนาะเราจะไปอะไรกับเขาเนาะเราไม่ใช่คนตั้ง สลับไปสลับมา แต่พูดถึงว่าเราโตแล้วก็ตามนั้นนะครับเราก็ไม่ค่อยสนใจอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็ไปปล่อยมันฟ้านะครับ <laughs> มันน่าจะมีคำขวัญ วัยรุ่นเนาะอะไรประมาณนี้นะ ใครทักมันอ่ะใช่ใครเนี่ยใช่คนเก่าไหมใครวะ อ้าว บอรู้ <laughs> ก็คือไม่รู้นะครับ คุณกวนเข้าไปครับ ดีครับ จดหมายก็เด้งจังเลย ของเต็มอ่ะเนี่ย ของมาตรงมาเต็มเลยตอนนี้วะผมพยายามเคลียร์กระเป๋าสุดๆแล้วเนี่ยคืออันไหนที่ไม่ใช้ผมก็จะทิ้งไปนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยกล่องผมคิดว่าไม่ได้ของดีอะ แต่มันก็ไม่แน่นะบางครั้ง พอรับเสร็จแล้วก็ทิ้งไปนะครับเข้าเกมพอดีเลยมาวันนี้มาบวกป้อมกันนะคะ ไม่ได้บวกมานานแล้ว บวกคนเดียวนะครับถ้าส่วนมากจะบวกเป็นทีมไงนานๆนานๆจะทีม ส่วนมากจะเดี่ยวมากกว่าแล้วก็แพ้ทุกครั้งเลยนะฮะ โอ้โหฝั่งนั้นไบโออ่ะ เจอไบโออีกเหรอแม่งน่าเบื่อว่ะ ช่างมันนะครับ จังหวะนี้ต้องชนะแล้วหมอเราเยอะกว่าทางนั้นแอร์ก็เยอะเหมือนกันแต่น่ารู้สึกจะเล่นไม่เป็นนะแต่อย่าไปดูถูกเขาเลย เพราะว่าไอ้มักที่จะยศแบบเนี้ยมันมักจะเล่นเก่งเสมอนะฮะ อ้าวมาถึงแม่งเปิดศึกเลยว่ะเอ้ยแม่งไม่มีใครเข้ากลางเลยสัตว์เอ้ยดีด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  เอ้ยเข้ากลางกันหน่อยชิบหาย โอ้โห ไม่มีใครเข้ากลางเลยว่ะอ้าวไอ้สัตว์บกมือกูเฉย ไม่ได้หัวร้อนนานนะเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> กล้วยทอดสองถุง เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยอะไรอะไร อะไรไม่ให้ป้อมหรอกไอ้หนูเฮ้ย โอ้โหโดนแย่งป้อมมาแล้วว่ะ อือหือ โอ้ยังไงตามมาเก็บกูอีกไอ้สัตว์ ทางนั้นถ้าเกิดไม่มีไบโอนะ ล่วงหมดแล้วจริงๆ เฮ้ยมันหยามถึงฐานเลยเหรอวะ ไม่ได้ละ จริงๆด้วยแอดเล่นไม่เป็นนะฮะ แม่งไบโอผมแหลกเพราะไบโอนั่นแหละจริงๆ โอ้โหแม่งหนีออกห้องแล้วว่ะ เดี๋ยวเก็บไปหานี่ก่อนแทงมึงอยู่ไหนแทงกูหัวร้อนไอ้สัตว์ นี่ไงนี่ไงสัตว์เฮ้ยคนละคนนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวโดนอีกแล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงรอกูก่อน ผมรู้เลยว่ามันรอแบบมี คนพรรคพวกมาก่อนแล้วค่อยแบบ ดันหน้าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ ล่วงมาแล้วสัตว์ ตายตายดีมากดีมาก อู้เกิดอาการแหลก เอ้าได้เฉยยิงมั่วๆเนี่ย โอ้ยไบโอ เอาเรื่องว่ะไบโอกูทำหายิงจากฐานโอ้โหมันช่างคิดได้ โอ้โหกล้วยทอดไอ้สัตว์ กล้วยทอด อ้าว <laughs> เจริญรุ่งเรืองจริงพิษแรงมากเลยอะทางนั้นอะ ไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวมัวแต่รออะไรกันวะ ไอ้พวกนี้แม่งไม่ใจเลยว่ะแม่งโต๊ะได้หาถ้าเล่นเกมแล้วกลัวมึงอย่าเล่นเลยดีกว่าวะ เอ๊ะไปไหนวะอุ้ยลอยลอยลอยสัตว์ลอย ยิงมั่วนะยิงมั่วนะไม่รู้จะยิงไหนนะ โอ้ติดพิษติดพิษ โอ้ เฮ้ยไบโอจัดเก็บไบโอไปแล้วหนึ่ง โอ้ยแหลกแหลกแหลกไอสัตว์แหลกเอ้ยเจอแม่งพอดีเลยไอสัตว์ นี่ไอสัตว์กล้วยทอดกล้วยทอด2ถุง โอ้ยสัตว์โดนพิษ แหมไล่เก็บกูไม่ยั้งเลย แหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บมันไปได้เราเก็บมันไปได้นะครับ ไม่ได้หัวร้อนนานนะไอสัตว์ นั่นนะมันระเบิด เหมือนมันกำลังตามมา ดันถ้าเกิดเราดันก็ได้อยู่อะ อะไรมึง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 ไอสัตว์กล้วยทอดกล้วยทอดกล้วยทอดอะไรมึงอะไรมึง โอ้ยสัตว์หลบได้ เอาไหนเอาแฉแวบแฉแวบแฉแวบไอสัตว์เอาไปกินไอสัตว์เอาไปกิน เอาไปกินโอ้ยนิดเดียวเองแม่งไอสัตว์เอ้ย ถ้าเฮียแทงมันไม่เข้ามานะ หัวร้อนแล้วสัตว์ อากาศร้อนๆเนี่ยแม่งของยิ่งขึ้นอยู่ ของกูถึงไอสัตว์ มามงระเบิดไอสัตว์เล่นเฮียอะไรมึงลงมาดิมึงลงมาดิสัตว์มึงใจว่ามึงใจว่า VIP หัวดอ มา สัตว์มัวแต่อยู่ในนั้นไอสัตว์บดรูไปดิเฮียแทงเฮียอะไรสัตว์ไม่ใจสัตว์ดูกูด้วยกูเป็นหมอกูยังรอถังเลยนะ <laughs> เอ้ย โอ้ยเดทไอสัตว์แม่งเนี่ยมันมัวแต่รออย่างเงี้ยโถ่ ลูกกระโปรงหัวลา ไม่ใจเลยโห รู้จักฉายากูไปหน่อยละ เอ้ยไอสัตว์ไบโอหัวดอควยเอ้ย อ๋อไอสัตว์เผลอหลุดโทษทีโทษเท อ้าวโดนอีกแล้วว่ะ อยากเจอหนึ่งหนึ่งไก่เหี้ยนี่ว่ะ แหมมันทำให้ของขึ้นจริงเลย หยอกหยอกนะหยอกนะเล่นๆนะครับสนุกสนานนะครับ บางคนไม่อาจคิดเฮ้ยพี่อันแม่งโมเอ้ยมันหัวร้อนจริงเหรอวะอะไรอย่างงี้นะฮะตามจริงมันไม่ใช่ครับมันเป็นการแสดงไอสัตว์ตายซะ ไอเหี้ยไบโอหัวดอ เออ แท้งมันไม่ใจอ่ะ VIP เด็กดอกไอสัตว์อยากให้กูมาเจออีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องเลยไอสัตว์ อย่างนี้ต้องจัดทีมตบแล้วไม่ได้แล้ว เจอเด็กดอกอย่างนี้นะครับ เป็นแทงข้าวเปล่าเสือกไม่กล้าเฮีย <laughs> ฮาไหวอ่ะ <coughs> ไม่ได้เอายามาแล้ว แม่งเจอไบโอคนเดียวนี่กูถึงกับแพ้เลยนะครับพาทีมแพ้กูไม่รับเพื่อนครับแอดมากูไม่รับครับ จบป้าสัตว์ <laughs> โอเคครับหัวร้อนต่อหัวร้อนต่อแม่งปันดีวะ อ่ะต่อน่าจะหนุก ใครส่งอะไรมาให้วะ อ๋อไอ้นี่ไงประมูลแล้วมันไอ้นี่ไม่มีใครซื้อมันเลยส่งกลับมาหมดเวลานะครับอะไรประมาณนั้นเป็นต้น มันดีมันดีหัวร้อนต่อหัวร้อนต่อไอ้สัส ไม่เอาไปทงนั้น ทำไมไม่ขึ้นวะแม่งสุ่มแม่งเลยล่ะ สุ่มนี่แม่งขึ้นบ่อยๆ เล่นด้วยได้ไหม เล่นอยู่ครับ ขี้เกียจรับเพื่อนมา เดี๋ยวเรามีแบบว่าผมเปิดแบบ หาคนแล้วกันเดี๋ยวผมแอดไปนะครับอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าดูแล้วแต่ละคนนี่เขาเลิกเล่นกันเยอะนะจริงๆเดี๋ยวผมค่อยแบบเปิดรับเพื่อนใหม่แล้วกันเนาะเดี๋ยวลดเพื่อนเก่าทิ้งก่อน ใครต่อใครก็ไม่รู้เนี่ย นานๆจะเห็นเข้ามาทีนะครับอีกไม่นานนะครับปืนจะบวก16กันนะครับก็รอติดตามชมกันได้นะฮะ อีกไม่นานนะ อีกไม่นานนี้แม่ง 2-3 ปีอะค่อยบวก16อะ คนอื่นเขาบวกไปถึงไหนแล้วขนาดเพิ่งมาเล่นใหม่นะแม่งบวก16อะคิดดู หลายคนแล้วที่ผมเห็นนะ ส่วนตัวผมเล่นมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟบวกได้แค่ถึง14 15แค่นั้นแหละ ไม่เคยถึง16สักทีแม่งต้องเติมนะแล้วมาแบบอัพ ซื้อของหน้าเว็บอะไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น ปืนปืนกลอะไรพวกนี้นะฮะ เชิญกูเข้าทีมกูไม่เข้าครับจบป่ะ โอ้โหสุ่มมาเจอเฮียอะไรวะเนี่ย ปาร์ตแพ้อีกแล้วยศลดอีกแล้ว อย่าไปแคร์ครับเรามาเล่นเพื่อสนุกสนาน อะไรอะไรโดนทุกดอกไอ้สัตว์ ควยทอดไปดี ใครยิงด้านหลังมาวะ นะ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 ไอ้สัตว์เจอไบโออีกแล้วแอบก่อน ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน ไม่มีขึ้นบน <coughs> เฮ้ยเสียงโล่เสียงโล่ได้ยินเสียงโล่ใครเปิดโล่แถวนี้วะอ๋อพวกเรานี่หว่า เพิ่มเลือดให้เขาหน่อยเอายิงกูอีกไอ้สัตว์อ๋อ เฮ้ยจัดดิจัดดิ แจ๋วแจ๋วแจ๋วตายตายโอ้โห ใครเป็นใครมั่งวะเนี่ยยิงมั่วเนี่ยแม่งไอ้พวกเดียวกันยิงกันทำไมวะ อ๋อมีแท้งอยู่ด้านหลังไอ้เราก็นึกว่าแม่งพวกเดียวกันยิงกันเอง เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่เจอโปรวาต้านะดีว่ะสงสัยมันแก้แล้วมันมั้งนะมั้งเนาะนะมีมั้งเนาะด้วยนะ สงสัยเขาแก้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมตั้งได้เลยนะครับหัวร้อนนะบริษัท <laughs> ไอ้แต่ละชื่อคลิปนี้ผมไม่รู้จะตั้งอะไรแล้วผมก็ตั้งแม่งเด็กๆอ่ะประถมนะที่เขาตั้งกันอนุบาลนะ คลิปนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะมาไม่ได้มาเล่นๆนะฮะไม่ได้มาเล่นๆนะฮะนี่สัตว์ล่วงไปดี แต่ละคลิปก็จะสังเกตนะบางคลิปผมก็ไม่ได้ตั้งชื่อคลิปนะก็คิดชื่อไม่ออกนะฮะใครคิดออกก็มาแบบมันไม่น่าว่าชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีนะแต่ผมจะตั้งว่าหัวร้อน ไม่แน่ผมเวลาอาจจะ render อะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดชื่อใหม่มานะครับ ไออันหัวร้อนประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับต้องหาผ้าเย็น ประกบไว้นะประคบเดสัตว์ไปประกบเฉย ไปไหนกันหมดวะ อ๋อไอ้สัตว์ เกือบตายเกือบตาย ไม่มีปีกแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยครับทำใจ เข้ามาแพ้อีกแล้ว แม่งมีไบโอแค่ตัวเดียวแม่งเกมพลิกเลยนะไบโอ มีไบโอก็จริงแต่ปืนต้องเข้มแล้วก็ ต้องพิษต้องแรงด้วยถึงจะทำให้ทีมพลิกได้นะฮะ ถ้าเกิดไบโอแบบ เลเวลน้อยแล้วปืนกากๆอะไรเงี้ยแม่งทีมก็ไม่พลิกออกจริงๆ ต้องคนเล่นเป็นด้วยเบิ้ลเป็นอะไรอย่างงี้นะเป็นต้นครับ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ไปแล้วแล้วกัน <laughs> ก็ไม่มีอะไรไงก็มาแบบ ทำคลิปให้หายคิดถึงกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ว่างแล้วผมก็เคยบอกไปหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวกะว่าช่วงปิดเทอมนี้น่าจะไม่ว่างเหมือนกันต้องไปฝึกงานนะครับอะไรอีกมากมายเยอะแยะสารพัดนี่ผมคิดล่วงหน้านี่ผมก็ปวดหัวนะ แต่ผมไม่ห่างหายไปแน่นอนครับในการทำคลิปเพราะว่าในการทำคลิปผมรู้สึกว่าผมมีความสุขที่สุดละ เวลาคิดอะไรไม่ออกหรือเครียดหรือแบบอะไรเงี้ยผมก็มาผ่อนคลายลงที่เกมแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนดูกัน อย่างเช่นวันนี้หัวร้อนถามว่าหัวร้อนจริงไหมก็50-50อ่ะ <laughs> พูดตามตรงเลย เพราะว่าไม่มีใครแบบอีโมบ่อยถ้าเกิดผมเล่นทุกวันแล้วโดนอีโมอะไรเงี้ยผมก็จะรู้สึกเฉยๆเหมือนแต่ก่อนแต่ถ้าเกิดเราไม่เล่นมานานแล้วเราแม่งมาเล่นอยู่ดีแล้วแม่งไม่รู้เราไม่รู้จักแม่งเว้ยแล้วแม่งมาอีโมก็หัวร้อนไม่ธรรมดาแบบนี้ผมเจอเยอะแยะผมเข้าใจส่วนตัวผมเป็นไหมผมก็เป็นนะครับแต่ตอนนี้ไม่เป็นละ ตอนนี้มีผ้าเย็นประกบละประคบไอ้สัตว์ <laughs> ประกบเฉย โอเคครับก็ วันนี้ไม่มีแล้วมากก็สุขสันต์วันเด็กแล้วกันนะทุกคนจบ <laughs> โอเคอย่าลืมคำขวัญนะครับของปี 2560 นะครับเด็กดี เด็กดีอะไรวะ ใส่ใจศึกษา เรียนรู้สู่อนาคตว้าจำได้วะนึกว่าจะจำไม่ได้เนี่ยโอเคครับก็ไปแล้วแล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่นะครับส่วนคลิปพอยแบงค์ขอหยุดไว้ก่อน มีปัญหาในโปรแกรมอัดนะครับมันอัดแล้วมัน fail นะครับหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ผมใช้ BDCam อัดอยู่ของ Avatar แต่ก่อนใช้แฟบอัดอยู่นี้ไม่ใช่แล้ว โอเคไปแล้วไปจริงๆนะ เดี๋ยวมัน render นานนะครับโอเค คำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ